สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แบมจะมาสอนสูตรชงเมนูอิตาเลียนโซดาทูโทนขนาดแก้ว สามสิบสอง ออนซ์ค่ะ วัตถุดิบที่เราต้องใช้นะคะ หนึ่ง น้ำสับปะรดของติ่งฟงค่ะ สอง น้ำสตรอเบอรี่ของติ่งฟงค่ะ และ สาม โซดาค่ะ น้ำผลไม้นะคะ เราสามารถเลือกได้ตามใจเราเลยนะคะ ว่าจะเอารสชาติไหนสีไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำได้เลยค่ะ วิธีการทำนะคะ แบมจะทำชั้นล่างก่อนนะคะ ชั้นล่างแบมจะใส่เป็นน้ำสตรอเบอรี่ สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ใส่ลงไป สามสิบ มิลลิลิตร เลยนะคะ จากนั้นตามด้วยน้ำโซดา หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นชงให้ละลายเข้ากันดีเลยนะคะ เมื่อละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ แบมจะนำไปพักไว้ จากนั้นจะมาทำชั้นบนกันค่ะ ชั้นบนนะคะ แบมจะใส่น้ำสับปะรดไปที่ สามสิบ มิลลิลิตร เหมือนกันค่ะ จากนั้นตามด้วยน้ำโซดา หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เสร็จแล้วก็ชงให้เข้ากันดีเลยค่ะ เมื่อทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ ตักน้ำแข็งใส่แก้ว สามสิบสอง ออนซ์ได้เลยค่ะ ตักให้เต็มแก้วแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็เทน้ำสับปะรดของเราลงไปได้เลยค่ะ ค่อยๆเทวนนะคะ น้ำเขาจะได้ไม่รวมตัวกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูอิตาเลียนโซดาขนาดแก้ว สามสิบสอง ออนซ์ค่ะ ลองเอาสูตรนี้ไปชงดูนะคะ ราคาขายนะคะ แบมแนะนำว่าให้ขาย สามสิบ บาทขึ้นไปนะคะ ราคากำลังดีเลยค่ะ เมนูนี้เหมาะสำหรับช่วงหน้าร้อนมากเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังสนใจอยากเปิดร้านกาแฟร้านน้ำปั่นแต่ว่ายังไม่มีสูตรไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ ตอนนี้นะคะแบมทำหนังสือรวมสูตรออกมานะคะ ราคาเต็มจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ช่วงนี้ยังเป็นโปรโมชั่นอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทอยู่นะคะ ในเล่มจะได้ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด เมนูนะคะ และจะมีกลุ่มสอนชงให้เข้าฟรีนะคะ พร้อมปรึกษาจนกว่าจะขายได้เลยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถทักแชทเพจได้เลยนะคะ แล้วแจ้งว่าโปร สามเก้าเก้า นะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้แบมด้วยนะคะสำหรับวันนี้แบมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ